ผักหนาม
<laughs> ขาว
เงาอาลาด
ผักป่าธรรมชาติโอ้งามแฮงเนาะตะกล้อง
แม่นครับผม
ปาดพูดน่ะ
จุ่มเดียวนี่หลายยอดอยู่เลย
โอ้โห เก็บ สวยงามมากเฮ้ย เขียวชะอุ่ม
แม่นครับผม
ยอด สีคำขับ ต้องดอก นี่อีก พี่น้องมาเก็บน้ำกัน3 2 3ตาจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสมมิหน่อยอีสานบ้านนาจ้าวันนี้มิหน่อยกับพามาหา เก็บผักเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
เก็บผักหนามละจ้ะมาพบกันในวันที่4 มีนาคม 2568จ้ะ ไปลุ้นกันเบิ่งจ้ะว่ามื้อนี้เฮาสิมานซ้ำได้เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ผักธรรมชาติผักป่าธรรมชาติจ้ะปะ รอเบิ่งจ้ะ เก็บผักหนามเด้อจ้าพี่ตะกอง พี่เนี่ยบอส ยอดอวบเนาะ
แม่นครับผม
ผักน้ำป่า
เดี๋ยวข้างในเป็น
ผักธรรมชาติ เห็นบ่นี่บ่
เออได้
นี่โอ้นี่ได้เนี่ยไปเนาะ
แม่น
นี่ กระโปรงอยู่จ้า
ต้องส่องเบิ่ง
นี่ งามแฮะ
ได้ไหมนะ นี่ ได้บ่นี่
ได้ เอาไปหมก เอาไปลวกกินกับแจ่ว โอ้ยตูบนำมาจนหอด
นี่บ่ข้างหน้า
นี่เด้ นี่
ครับอยู่หกในนี่เนาะ
จ้ะ ผือระบาย ตูบตี เอ๊ สวยมากนี่ดูก็นี่ นี่ปลาเตย
งามบ่เห็นครับ
เห็นบ่นี่ดิ นี่
ได้บ่
นี่ พี่น้องโอ้ยไอ้เตยบักโม่ บักโม่เฮีย
เอาหอกหมอมานำ
<laughs> เอาโง่เนาะ ผลอยู่ทางผลไม่หน่อยเห็นนี่
นี่ดิคือแล้วตัวนี้
โอ้ผือบ่
เอาได้บ่
อ๋อเอาบ่ได้เพิ่นผือ
ตัวนี้ดิ
แก่ปวดจ้า นี่ดิจ้า
นี่บ่
เปิดเบิง
เบิ่ง
นี่
นี่ไม่น่าตัวนี้นี่ คืออะไรวะทั้งไหนได้บ่นะ
ใส่
นี่
นี่บ่
นี่ทั้งในก็มีนะ เปิดเบิ่งทั้งใน
โอ้ดูดิ เปิดดูแล้วจ้า สองยอดเลย
เอาที่ไหนเลยนะ
จ้ะ นี่ใส่ถุงมือนำได้ผักหนามเพราะว่าเพิ่น
มีน้ำนะ
มีหนาม <laughs> งามแฮะ อึ๊บ งามแฮะ พี่ตะกะ
มีอะไรบ้าง ตัวนี้
ได้สองอย่าง อันนี้เพิ่นบางฐานเพิ่นก็กินเนาะแต่ว่าเราบ่กินเราก็เลยบ่เอา
แม่นครับผม ตัวนี้
ยอดคือหน่อยแท้ ดูดิ
เพิ่งไป
โอ้ยเก็บไปละ โอ้ยเพิ่นเก็บไปแล้ว
แบบหน่อยนะ โอเค
โอ้ยเก็บเป็นใหม่ๆเลย
ว่าอยู่แล้วเนาะ
นี่เห็นบ่ นี่จ้ะ
เก็บไปมองระยะต้องหู
พี่ ปอด
ไปแล้วบ่ต้องซองเบิ่งครับ
แล้ว เป็นปลาเป็นลำ
ต้องซองเบิ่งดีๆเนาะกลมซองเบิ่งครับผม
ไอ้เก็บไปเมื่อวาน
นี่ครับ
เห็นบ่
ตัวนี้หน่อยแห้งเนาะบ่เอาไกลไปหน่อย
จ้ะ
ใบใหม่ก็บัง
ยอดอ่อนๆยอดนี่บ่หอยเพิ่นเก็บไปหลายยอดอยู่
อยู่เต็มหน่อยได้ปะ น้อยผลปะ
ยอด ตัวนี้หน่อยแห้งเนาะ
น้อยแห้ง
หน่อยแห้งบ่
มือตรงไหนเลยมีปะ คือหอนกันละบัดนี้
ร้อนเอา บรรยากาศร้อนโอ้ย อันยอด ถือเพิ่นเหยียบ
โอ้ตัวนี้พืชแล้ว นี่พืชแล้วอ่ะ
น่ะน่ะ น่ะ
มีปะ
มันจะคู่
เลือกเอา
นี่ดิแอบเห็นนี่เลย
นี่เด้ไม่น้อยยอดบางไงนึงนี่ดิ ตอนไหนนี่
โอ้ย เอาตำลายกับแกเลย
แม่นครับ
พูดดิโอ้บ่แม่น
พักยังคือตัวนั้น
<laughs> ผักเอียงบ่เป็นลำเขียวๆ
งามตัวไหนมันแก ก็บได้บ่
ได้ละ
เลือกผือแล้ว ให้ไม่หน่อยเหยียบแล้ว
โอ้โหแล้ว <laughs>
นี่ดิ กำลังสิผือแม่
นี่ โอ้ยจะสิเหยียบแล้วเนาะ อ่อนเนาะ
นี่ไม่ได้ นี่
นี่ไง หย่อนหน่อยหย่อนใหญ่จ้ะ นี่เห็นบ่
ต้นยาวแห้งบ่อันนี้กล่องเลย
จ้ะ
นี่
ผักหนามป่าอู้พี่เดตะก็
ดิ
นี่ เห็นบ่ โอ้หลายตัวละ
นี่สนิทได้บ่นี่
ไม่เดิน
นี่
ไหน
ยอดเนื้อเป็นลำนะบ่นี่
ไหนล่ะ
นี่
นี่ โอ้แม่
บ่แม่นบ่
<laughs> พี่
นี่เด้ มันคือบ่แม่นก็แม่นแล้วนะ
ว่าแต่เฮาตาลาย สิให้เฮาเก็บยอดบอลเว้ย
บ่อนว่างั้น
บอลดิ บอลขายอย่างดี
นี่ไม่ได้ทั้งไหน เปิดเอาเพิ่นในทั้งไหนแต่สองเห็นยอดนี่
ไหน
พี่ตั้งพี่ มียอดหนึ่ง งั้นนะ
เดี๋ยว
เห็นบ่
นี่บ่
แม่น
โห นี่ เว้ย
อาจจะเป็นมุม ไกลในเด้อพี่น้องว่าหกแห่งนะ
จ้ะ
โอเค
พี่เดพี่เดพี่ก็
พี่เด้ไม่ได้ โอ้ยมีหอดน้ำเหมือนนี่ เปิดเอาทั้งในนี่เด้อคุณ ยังไม่มีทั้งใน
น้ำที่หมอบ่
แม่น ให้พี่น้องมุมไกลครับผม
ทางไหนนะบ่
แม่น
แม่นบ่แม่นไหนนี่
แม่น
ทางน้ำบ่นี่
ผักน้ำจังเลย
ทางน้ำหรือบ่
ผักน้ำ
โอ้แม่นอยู่ เอาแต่ตาฝาดอีกติ
แต่กล่องมันเคยตาฝาด
งามอยู่นะ
นี่ทั้งไหน
ขาวๆนี่บ่
แม่น มาที่นี่เป็นแต่น้ำพี่หมอ
โอ้ ดีนะคือพอเอาถุงมือมาน่ะ
ครับมาสั่นบ่ ได้น้ำกลับมาแทนนะพี่น้องนี่ ทั้งน้ำไม่หน่อยนี่
หลังจากเก็บเสร็จเก็บผักเสร็จก็เก็บน้ำ ออกจากมือ
ข้างในก็แม่น
ไหน
ดี
โอ้ ดูมาดูยอดนี้สวยมากเลยทุกคน
ข้างในอีกยอดหนึ่ง
น่ะ ไหน
นี่
เห็นโอ้เดี๋ยว มีอีกไหม นี่เดี๋ยววะ
ได้ปะ มีได้อยู่ยอดยาวแต่นะ
ไหนอยู่อ่อน
โอ้นี่พี่น้องเบิ่งนี่
งามเนาะ
ปุ่นยอดยังไงยาวๆเลย
จ้ะ
เบิ่งข้างในไปเลยพี่น้อง โอ้
ไปแล้วนะ
ได้บ่ตัวนี้
เดี๋ยว ได้อยู่ ไม่ต้องเอาอันนี้
ไม่เพิ่นที่อันนี้แล้วเนาะ
ที่พื้นเลย ที่แก่ติ
โอเคเห็นแล้วก็ล่ะ อยู่หกนี่
จ้ะอยู่หกน้ำพี่บอก ภาษาอัน กลางเอินยังก็ใบยังก็ น้ำพี่บอก ใบไม้
มายาลาบ
ซื้อยังไผ่เราะ น้ำเพิ่น
ต้นมายาลาบ
โอ้ยเดี๋ยวนี้
ออกของแท้ ไปละ โอ้
เอาตัวนี้ก็
นี่ไม่ได้ตัวนี้
นี่แหละไม่น่าเห็นหยอดนี่แหละ
เก็บออกมาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยกล่องเขาบ่ได้
เอ้ยแนม
โอ้
ปาดเถอะ
ผักน้ำของไผ่ อยู่ในดอกน้ำพอ
น้ำใหญ่มากเลย
อยู่ในดอกน้ำอีก
ใช้แนมมาอ๋อแต่เห็นกงใหม่ไม่เป็นกงผักหนาม
นี่ดิคือก็ผักน้ำตัวนี้
บ่
นี่ แต่จะมีว่าผักน้ำ คือออกคือไก่ปลาบอนเนาะ
โอ้ย จ้ะ ไปผักจ้ะ เขาท้างยังสิโปงงาม
คุณดิข้างใน
ท่านทางยังสิโปงงามเนาะแต่ก่อนเนาะ
นี่ครับผม นี่ดิยอดดิไปขึ้นตัวนี้
นี่บ่
นี่วะนี่ดิ
เปิดหาเด้อจ้า
เห็นไหมหน่อยเห็นอยู่วะข้างใน
เดี๋ยวเบิ่งข้างในก่อน
พี่เด้อ นี่ สองต้น
ไหน งามแท้
สองหยอด
สองต้น สองยอดคือเห็นยอดหนึ่ง
สองต้นนะจ๊ะ นั่นดิข้างใน เห็นบ่บ่แม่นต้นบอน
โอ้
นี่ตัวนี้นี่
ตัวกัน
ตัวนี้นี่แม่นอยู่นี่
ฮะ เออ สีพ่อไข่ นี่โอ้ อวบมากเลย
งาม
งาม
โอ้
นี่ดิแล้วก็
นี่บ่
เหยียบ <laughs> มันด่าเหยียบใบมันลงจนเบิด
ข้างพี่
เบิดแล้วปะ
มันมาจักถ้าต้องแนมมึงดีๆ
แนมยากอยู่เนาะ เบิดแล้วได้อยู่นี่บ่มีกบผักหนาม
ฟังคุณเนาะโอ้คุณก็ฟัง มันฟังคุณจะข้ามไปแดง
โน่ เราต้องกลับไปฟัง
แต่ฟังคุณถ้าต้องย่างกลับไปฟังเก่า
ไปฟังก่อน
มึงเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งคุณ
ฟังพุ่น
หยอดจะฟังคุณ
แต่งามๆอยู่
หยอดใหญ่ๆเนาะ
จ้ะไป
ไปครับพี่น้องงานครับไปฟังคุณครับผม ฟังสั้นเริ่มบาน
หยอดเดียว
นี่ทางข้าง
นี่ไงว้าย
ครับ
หัก
ตัวนั้นบ่ได้
โอ้ยปลาซิว แต่ปลาซิว หัวเป็นแผลอยู่
มันฟังเสียงไหมนะ
ได้หรอ
เปิดหาแล้ว
แอบมาบ่เห็นเพิ่น
เปิดหาเปิดหา วันนี้ขึ้นไปตัวอย่างน้อยๆเนาะ
แม่น คือว่าก็ได้อยู่ มันถือนิดหน่อย
กล่องสิตกฟังด้วย
ตกลงไปโดดที ตกลงไปตอนจึงเย็นอากาศมันร้อน
โทรศัพท์ที่ตกเนาะ เห็นปะ แล้วน้อยก็เอาคือกันนะพี่น้อง นางกำลังซื้อเลยบ่ ฟังอยู่นี่
ยุ่ง
เห็นได้ดิตอนนั้นไม่ไหน
เดี๋ยวหกแน่เนาะ
แม่นครับผม น้ำฟังเลยไหมน่ะ เราเอาน้ำฟังอยู่แหละ
โอ้ยมันจะสิตกหนาวเนี่ย
หอนแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ครับพี่น้องได้สิภาพงานไปเก็บทางผลอีกทำไม่ได้นะ
นี่ก็ พอดีกิน นี่เดี๋ยวหน่อยๆก็อย่ามองขามเพิ่น ตื่มกัน อู้
มีรายยอดด้วยนะ ดูนะ อะไรบ้างยอดนะ
ได้ นี่ดิอู้
ถึงไหน
นี่ไงจ้า
นี่ดิ
นี่บ่
แม่
นี่ไม่กี่อีก เห็นตั้งแต่อันนั้นเพิ่น
คือข้างใน
นี่บ่ เป็นหยอดเดียวกัน
นี่อยู่นี่อยู่นี่เปิดออกเห็นเลย
นี่บ่
แม่
ผู้เก็บเห็นหยอดหนึ่งผู้ตายเห็นหยอดหนึ่งโอ้
เห็นได้ปะ
หมวก รถ
เก็บครับพี่น้อง
มันสั่นเนาะ
แม่นครับผม
นี่ไง มาก
ตาไม่ใหญ่ผลปะ
ตาใหญ่
แม่นครับผม
มันใจ คุณ
ผู้ใดล่ะพี่น้องอยู่ฝั่งคุณ
ยอดสวย
บอคอนครับผม
สวัสดีครับ
เออ
เก็บผักนำกันครับมื้อนี้
ผักน้ำ
อันนี้ก็มาครับ
ผักน้ำ
ทางบอคอนครับ ทาง
บอม
บอมเต้เนาะ
แม่นจ้ะอู้ตะกล่องถ่ายรูปเอานี้นะงามแฮะ ขอถ่ายรูป อวบเนาะ
แม่น บ่ยาวนะแต่ว่าอวบเนาะ เดี๋ยวดู
นี่
แม่นหมดเลย
ตาใหญ่อุ่นใจ นี่หน่อยก็บ่แก่เด้อมันก็มียอดหน่อยยอดใหญ่แล้วเนาะ
แม่นครับผม
ยอดน้อยยอดอวบ
อวบ
เดี๋ยวจะ
ทำมาเสียไม่ต้องตักดาว
ผักธรรมชาติ
หวานอำลำ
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 มาแล้วแล้ว
นี่
ลาบขมต้มแซ่บ
โอ้ กินกับหยังก็แซ่บเนาะ
แม่นครับผม
กินกับป่น เดี๋ยวมันหยอดหน่อยอยู่เนาะ แต่ก็งาม โอ้ เป็นดง นี่
เลย
งามไหม นี่ นะ ลาทะเลยนะ
ไปขามฟังพุ่น เดี๋ยวได้ปะ
ยังคือผือ
นี่ตัวนี้ละ ตัวนี้ก็บอกนะตัวนี้พื้นแห้ง
นี่ก็พื้ พุ่นไป จ้า ไป
ใช่ครับ
โอ้โอ้ตก
เป็นไงเที่ย
เลยไม่ได้ย่างทุกท่านเลย ย่างเลยเลย
ยังเลยหยอดผักน้ำบ่
ระวังตกเลย
ตกก็บ่ย่านน้ำบ่เลย
นี่ปะ
มันคือว่า
ย่างหรอก ย่างสองเบิ่งครับไม่ได้ไม่ได้
ไป
เดี๋ยว
บรรยากาศ
มันเอา
หอนเนาะ
แม่งครับผม
นี่บ่
ยาวๆเลย
ตำเนาะ
นี่ก็ดี แม่นมาถึง
มันเถอะ มีอยู่บ่
นี่ หยอดเล็กหน่อยเนาะ
หน่อยก็เอา
หยอดเลี้ยว
จ้ะ
ๆอวบไปไหน
นี่ล่ะ นี่
เก็บ มุมไก่เลยพี่น้องให้พี่น้องเก็บให้เบิ่งถ่ายไก่ล่าเพิ่นก็ แนมบ่เห็นทั่วว่าเก็บบ่หยัง
หมกเนาะแต่ก็
แม่นครับผม
เมนูหมกต้องลองเด้อจ้ะหมกคือกันกับหน่อไม้
หมกขึ้นเอาใหม่เลยเนาะ
แต่ว่าเราต้องต้มให้มันสุกก่อน
นี่ดิไหนวะ คือวะไม่น่าตัวนี้
โอ้ บ่ฝืนนะนี่สองนิ้วอยู่ พี่เดตะกอนพี่
นี่ต้นผักน้ำทั้งนั้นเนาะ
จ้ะ มีแต่ผักหนาม
นี่ข้างล่างมีหน่อยแม่นหมด
แฮ่งเก็บ
นี่เหยียบดิ
แฮ่งเก็บดูเพิ่นก็แฮ่งปลงได้แต่ว่าต้อง
มันปรุงเร็วเนาะ
เว้นเนาะ เว้นไว้ประมาณ
มือหนึ่งสองมือสองมือ
สองมื้อ นี่อีก โอ้
ปูนทั้งหนาคุณไม่หน่อยสองหยอด
บ่ เนาะ
สามหยอดยังไง ตายเลย
นี่ก็อย่างนี้ใหญ่
อ่ะ เก็บเลย
เอามุมไกลเนาะ
แม่งครับผมเคยเห็นไม่หน่อยเก็บ คือหกสิบบาท พี่
เห็นไหม โอ้ ปาด ตะกล่องว่าเบิ่งอันนี้ติ พูดนะ
เมียสูง
โอ้ เป็นดงเลย
วางตาไปไกล
เนาะโอ้ นี่เด้ตะกล่อง
เลย นี่
สวยงามหลาย
พี่
แนมไปก็เห็นยอดสวยอยู่นะ
พี่
แววตาก่อนตะกล่องไปแล้ว
เก็บไปน้องให้มันหน่อยเก็บ ถ่ายมุมกว้างให้พี่น้องเบิ่งนะ
จ้ะ
ถ่ายมุมไกลแล้วเพิ่นบ่โฟกัสเนาะ
สวยไหมล่ะ
อยู่เด้ๆนั่นน่ะ ข้างหลังสองหยอดนี่ตอนหน้าพี่หน่อยนี่ นี่ พี่
โอ้ ยังบ่เห็น ตากาย
ข้างหน้าหยอดบางไงนึง
ตากายตา เห็นบ่เฮาเอาตาใหญ่มามื้อนี้ คุ้ม
เอาสตาร์ก่อนเต็มกำมือนะ
สวยงามมาก พุ่นน่ะ โอ้ต้องได้เลี้ยงดีๆ
แม่นหมด
เดี๋ยวตั้งก่อน ดูดิ งามเนาะ
นี่ครับผมนี่เด้
ใช่ล่ะ
นี่เลย
นี่บ่
เห็นขนาดนี้
โอ้ย ผู้ชายเห็นหยอดหนึ่งผู้เก็บเห็นหยอดหนึ่ง
โอเค ไม่ได้ไม่ได้
จ้ะ นี่บ่
นี่ มาหันนี่ก็บ่ ไงเป็นไดนะ
จ้ะ บ่ใหญ่ก็จ้ะ อ่อน อ่อนมาก
ตัวหนานี่แม่นหมดเลย
จ้ะ เก็บ แต่ว่าเพิ่นหยอดบ่เขียวเนาะ
แม่นครับผม
หยอด สีคำๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวความผิดก็มีได้ไหม
ผ่านเก็บเลย
ตัวไหนไม่หน่อยพี่ทำอะไรนะ
จ้ะ พาดคือหอนแท้ใครอยู่ไปกระเป๋าหนามันเนาะ
กล่องก็เริ่มหอนแล้วนี่
หอนก็พักก่อน
เก็บตัวนี้มาตัวกันในพักกล่องครับพี่นะ อากาศเป็นหอนเนาะแดดเป็นซอง นี่ได้ไหมนี่นี่ นี่ไอ้ไผ่นี่
เด้อ โอ้ ยังบ่เห็นเนาะแต่ก็มาลิอยู่ในนี้เนาะ
เก็บถึงไหนครับพี่น้อง ข้างล่างตะกล่องนี่ก็มีอยู่เลย
เต็ม
ตะกล่อง เก็บขาเพิ่น
ตายยังโอ้ยเด้ย
อ่ะ
มา
โอเค แม่นหมดเลยได้ไหมนะตอนไหนไม่หน่อยพี่ ตั้งถึง ถึงหาพี่ เห็นปะ นี่
โอ้ น้องอวบมากเลยนี่
ถ่ายมุมกว้างเลย
เอาไปใส่
ถ่ายมุมกว้าง
ขึ้นเบิด
นี่ตัวหนานี่
ขึ้นเบิดเงา นี่ปะ
แม่น
นี่เด้อ นี่ ทำไมยืนมองล่ะคะทีนี้
มันเต็มตาแล้ว
มันเยอะมากๆป้าสุโธ
เต็มตา อาพี่
มันเต็มตาแล้วครับผมฟังผมเต็มตา
งามแฮะ
หักกับพี่น้อง
แล้วครับพี่น้อง
เต็มตาแล้วครับผม
โอ้
โอ้ ว่าเป็นตากล่องน้อยอ่ะเขาน้ำ
<laughs> ขาว
เงาอาลาด
ผักป่าธรรมชาติโอ้งามแฮงเนาะตะกล้อง
แม่นครับผม
ปาดพูดน่ะ
จุ่มเดียวนี่ได้ยอดอยู่เลย
โอ้โห จุดนี้ว่ามันเป็น10บ่ แล้วก็ <laughs> ผักนะ
ผักหนาม ส่วนข้างหน้าไม่ไหนข้างหน้าไม่ไหนก็เก็บมาทำอะไรนะดูตึกไก่ห้อง
เดี๋ยวเอาผมก่อน
อันไหนก่อนบ่
แมน
ก็แมน
หูย
แกก็จะตาน้อยมาใครอยู่ตาแจ๋วตาใหญ่มาเนาะ
นี่ตะ เขียดเอียงคือหลาย
เขียดจิกกัน หาง่ายๆ
สวยงามมากเฮ้ย เขียวชะอุ่ม
นี่ว่าแถวนี้มีบอกว่าที่ได้ไหมน่ะไหนว่านี่ นี่ ตรงนี้นี่สามยอดนี่ ส่วนถึงก็มีอยู่
เอาตรงนี้ซะ ถึงใส่
นี่ดี
ยาตาตาลาย
นี่หาครับอันนี้ แบบเดียวกันเลย
งามเลยเนาะ
แม่ครับผม
โอ้ยไปใส่ตาเข้าไป ผลงานของเราเนาะตะกล่องเนาะ
แม่ครับผม
มานจ้ะเก็บแป๊บเดียวใส่เวลา
เต็มตาใหญ่เนาะ
ชั่วโมงเดียวเต็มตาใหญ่จ้ะพี่น้อง ซ้ำสิกินนี่ก็นี่เหลือกินเลยเนาะตะกล่องเนาะ
แม่ครับผม
เอาเก็บไปเหลือกินเฮากะขายน้ำก็ได้เนาะขายน้ำแล้วก็แบ่งเนาะ
แบ่ง บางทีก็แบ่งเนาะ แบ่งครับผม
นี่ละจ้ะ ก็ถือว่าหมานจ้ะผักหนามป่าผักธรรมชาติจ้ะมื้อนี้เฮาก็เดินทางเขา ป่าผักหนามกับส่องบาวคอนกับพอบอมเตะเนาะตะกล่องเนาะนี่ละจ้ะก็เป็นลำหองจังซี่แต่ว่าพุ่นป่าผักหนามเฮาสิอยู่ทางหลังพุ่นเนาะ
แม่ครับผม แม่ครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาก็เก็บมาหอดเลยแล้วครับผม
เก็บออกมา แม่นจ้ะเก็บเอามาแล้วเรียบร้อยจ้าก็ถือว่าหมานจ้ะ กลับบ้านจ้า ชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยน้ำเนเด้อจ้ะ ก่อนสิกลับบ้านมิวหน่อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พอกันมือหน้าคลิปหน้าจ้าว่ามิวหน่อยจะพาไปหาหยังสิโศกสิมานหยังแหน่เนาะ
แม่ครับผม
หาถาฝนจะพี่น้องฝนมาแล้วก็สิเป็นเห็ดแล้วเนาะต่อไปช่วงนี้ก็หากินตามฤดูกาลไปก่อนจ้ะไปกลับบ้านจ้า
แม่ครับ